สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลงสูตรหลักหน่วยล่างระยะยาวนะครับ เดินมา ทั้งหมด 6 สูตรนะครับ 4 สูตรเก่าเดินมา 125 งวดนะครับ เดินมา 3 งวดรวดยังไม่หลุด 4 สูตรเก่า แล้วก็มีสูตรใหม่อีก 2 สูตร ซึ่งเป็นสูตร แบบ 8 ตัวนะครับ 2 สูตรเนี่ยเดินมาก็ประมาณ 80 งวดยังไม่หลุดเลยเหมือนกันนะครับ ก็ทั้งหมด 6 สูตร เดี๋ยวเรามาจับชนกันดูว่า หน่วยล่าง วันนี้จะได้เลขเด่นเลขอะไรนะครับ ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนกันก่อนนะ ครับ คำเตือนนะครับเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เดี๋ยวเรามาดูสูตรใหม่กันก่อนนะ สูตรใหม่ที่จะลงให้ เพื่อประกบกับสูตรเก่าอีก 4 สูตร มันจะได้มีตัวเลขชนที่ชนกันเหลือน้อย น้อยตัวเลขนะ จะได้ไม่มากชุด ไม่เยอะเกินไปนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูประมาณ 20 งวดนะเกือบ 10 เกือบ 20 งวด 2 4 6 8 10 12 14 16 18 งวดนะครับ สูตรที่ 1 เริ่มกันเลยนะครับ ใช้หลักหมื่น2ครั้ง ใช้หลักหน่วย 5 ครั้ง ใช้หลัก10ท้าย2ตัว1ครั้ง หลัก10หน้าที่1 1ครั้ง หลักร้อยหน้าที่2 1ครั้ง หลัก โทษทีนะครับ หลักร้อยท้ายที่1 1ครั้ง หลัก10ท้ายที่1 2ครั้ง หลักหน่วยท้ายที่2 3ครั้งนะครับ6บวก5ได้1 1บวก4ได้5 5บวก9ได้4 4บวก4ได้8 8บวก4ได้2 2บวก2ได้4อีกรอบนะ6กับ5ได้1 1กับ4ได้5 5กับ9ได้4 4กับ4ได้8 8กับ4ได้2 2กับ2ได้4ได้4นะ4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก3ได้9 9บวก1ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3เป็นตัวเลข8ตัวนะครับ4 5 6 9 0 1 2 3หลักหน่วยออก1นะครับผลออก3 1ได้1นะครับงวดถัดมาได้9ออก8 9งวดถัดมาได้1ออก2 1งวดถัดมาได้6ออก4 6นะครับงวดถัดมาได้8ออก2 8งวดถัดมาได้4ออก9 4นะครับเป็นหลักหน่วยนะ ส่วนงวดล่าสุดก็ได้3 4 5 8 9 0 1 2 3ก็คือได้เลข4บนออก5 4นะนี่คือสูตรที่1ถัดมานะครับดูสูตรที่2สูตรที่2ใช้หลักแสน5ครั้งใช้หลักพัน1ครั้งหลักร้อย1ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 1ครั้งหลัก ร้อยหน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 5ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 2ครั้งหลัก10ท้ายที่2 1ครั้งบวก4ค่าคงที่5บวก0ได้5 5บวก5ได้0 1บวก3ได้4 4บวก0ได้4 4บวก2ได้6 6บวก3ได้9 9บวก4ได้3นะ ได้ผลลัพธ์3 3ตัวแรกบวก2นะครับ3บวก2ได้5จากนั้นบวก1ตลอดเลย5 6 7 8 9 0 1ทั้งหมด8ตัว2สูตรนี้ ผลลัพธ์ได้3 5 6 7 8 9 0 1ผลออก3 1ได้1หลักหน่วยนะถัดมาได้9 8 9หลักหน่วยถัดมาได้1ออก2 1หลักหน่วยถัดมาได้6ออก4 6หลักหน่วยถัดมาได้8ออก2 8หลักหน่วยถัดมาได้4ออก9 4หลักหน่วยนะครับ อันนี้คือสูตรใหม่ที่จะลงให้นะครับเพื่อไปประกอบกับสูตรเก่าจะได้ตัวเลขน้อยนะทั้งสองสูตร นะครับ นี่คืองวดล่าสุดนะครับได้1บวก1บวก2ได้3 1 3 4 5 6 7 8 9ได้4เนาะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเก่ากันนิดหนึ่ง จะได้ทวนสูตรเก่านิด สูตรเก่านะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่ลงให้มา3งวดแล้วก็ สูตรเก่า นะครับ งวดที่แล้วก็ได้สูตรที่3สูตรที่3นะครับ งวดที่แล้วก็ได้8 9 0 1 2 3 4 5 6อันนี้ผมจะใช้เป็น สูตรที่3เหมือนเดิมนะได้ผลออก5 1ได้1ส่วนสูตรที่4เดี๋ยวผมจะวางเหมือนเดิมวางเรียงไว้เหมือนเดิมสูตรที่4ก็คือสูตรนี้นะครับได้8 9 0 1 2 3 4 5 6ผลออก5 1ก็ได้1นะ สูตรที่5สูตรที่5ครับ นี่คือสูตรที่5นะได้7 8 9 0 1 2 3 4 5ได้1เหมือนกัน มาสูตรที่6สูตรที่6งวดที่แล้วนะ ได้9 0 1 2 3 4 5 6 7ได้1กันนะ อันนี้สูตรเก่า4สูตรนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เอาสูตรที่1 8ตัวก่อนนะ สูตรที่1เป็นแบบ8ตัวก่อน เริ่มแล้วนะก็คือ2 2นะครับ2บวก0ได้2 2บวก5ได้7 7บวก3ได้0 0บวก7ได้7 7บวก6ได้3 3บวก8ได้1นะ อีกรอบหนึ่ง2บวก0ได้2 2บวก5ได้7 7บวก3ได้0 7กับ6ได้3 3กับ8ได้1นะได้1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก3ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 2 4 9บวก1ได้0 8ตัว1 2 3 6 7 8 9 0นะ ต่อมานะครับสูตรที่2นะต้องก่อนจะได้ดูชัดหน่อย สูตรที่2 0บวก8ได้8 8บวก8ได้6 6บวก1ได้7 7บวก5ได้2 2บวก0ได้2 2บวก2ได้4 4บวก5ได้9 9บวก4ได้3ได้3อีกรอบนะ0กับ8ได้8 8กับ8ได้6 6กับ1ได้7 7กับ5ได้2 2กับ0ได้2 2กับ2ได้4 4กับ5ได้9 9บวก4ได้3ได้3ถูกต้อง ตอนนี้ได้3 3บวก2ได้5จากนั้นบวก1 6 7 8 9 0 1เป็นแบบ8ตัว ต่อมาสูตรที่3 1กับ8ได้9 9 9ได้8 8กับ5ได้3 3กับ4ได้7 7กับ2ได้9 9กับ3ได้2 2กับ9ได้1 1กับ0ได้1 1กับ6ได้7 7กับ6ได้3ได้3อีกรอบนะ1กับ8ได้9 9กับ9ได้8 8กับ8กับ5ได้3 3กับ4ได้7 7กับ2ได้9 9กับ3ได้2 2กับ9ได้1 1กับ0ได้1 1กับ6ได้7 7กับ6ได้3ถูกต้องครับ ได้3นะครับตัวนี้บวกแบบเรียงตัวกันไปเลยนะ ก็คือ3 4 5 6 7 8 9 0 1นะครับ ถัดมาครับสูตรที่4ครับ4บวก8ได้2 2กับ8ได้0 5กับ4ได้9 9กับ9ได้8 8กับ5ได้3 3กับ3ได้6 6กับ7ได้3 3กับ0ได้3 3กับ1ได้4ได้4อีกรอบนะ4กับ8ได้2 2กับ8ได้0 5กับ4ได้9 9กับ9ได้8 8กับ5ได้3 3กับ3ได้6 6กับ7ได้3 3กับ0ได้3 3บวก1ได้4นะครับได้4อันนี้ก็บวกแบบเรียงตัวนะ3 4 5ไม่ได้4 4 5 6 7 8 9 0 1 2ครับ ถัดมาสูตรที่5นะครับ0บวก8ได้8 8บวก8ได้6 6กับ9ได้5 5กับ2ได้7 7กับ0ได้7 7กับ1ได้8 8กับ8ได้6 6กับ6ได้2นะได้2อีกรอบ0กับ8ได้8 8กับ8ได้6 6กับ9ได้5 5กับ2ได้7 7กับ0ได้7 7กับ1ได้8 8กับ8ได้6 6บวก6ได้2ถูกต้องครับ นี่ก็แบบเรียงตัวไปเลยนะ2 3 4 5 6 7 8 9 0ถัดมาสูตรที่6นะครับ8กับ2ได้0 9กับ8ได้7 7กับ5ได้2 2กับ2ได้4 4กับ1ได้5 5กับ6ได้1 1กับ4ได้5นะครับได้5อีกรอบหนึ่ง8กับ2ได้0 9กับ8ได้7 7กับ5ได้2 2กับ2ได้4 4กับ1ได้5 5กับ6ได้1 1บวก4ได้5ได้5ถูกต้องครับ ส่วนนี้ก็แบบเรียงตัวเลยนะ5 6 7 8 9 0 1 2 3เราดูตัวชนกันเลย ทั้ง4สูตร เดี๋ยวมาตัวนี้ก่อนก็ได้ สูตรที่2ได้3 5 6 7 8 9 0 1 งวดที่81สูตรที่1 1 2 3 6 7 8 9 0ส่วนสูตรที่3 4 5 6สูตรนี้เดินระยะยาว125งวดนี้จะเป็น126หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนกันก่อนนะ จะตัวชนมันก็คือ1ก่อนเลย1ก่อนเลยนะ1 2 3 4 1มี5สูตร2 1 2 2ก็มีไม่ครบ2มีแค่4สูตร3 1 2 3 3ก็มี5สูตร6 1 2 3 4 5 6 6มีครบนะครับ6มี6สูตรนะ ต่อมาเลข7 7 1 2 3 4 5 6 7ก็มี6สูตรนะ8 1 2 3 4 5 6 8ก็มี6สูตรนะ9 1 2 3 4 5 6 9มี6สูตร0 1 2 3 4 5 6 0ก็6สูตร โอเคครับ ทั้งหมดชนกัน5ตัวนะ ก็คือ6 7 8 9 0หน่วยล่างนะครับ เป็นหน่วยล่าง5ตัวเด่น โอเคนะครับ ก็ลองเอาไปจับชนกับหลัก 10 ล่างระยะยาวนะครับ ที่ผมลงให้ไปเดิน 125 งวดถูกติดต่อกันมา 3 งวดแล้ว ก็กดติดตามเพื่อจะไปดูคลิปย้อนหลังจะได้ดูง่ายนะครับ หรือจะดูคลิปถัดไป คลิปใหม่ๆก็กดติดตามไว้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ